Realme เปิดตัว realme V15 5G มือถือ 5G ราคา 6,000 บาท จัดชิป Dimensity 800U ล่าสุด realme ประเทศจีนก็ประเดิมปี 2021 ด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัดมาในชื่อ realme V15 5G บอดี้ตัวเครื่องมีการไล่เฉดสีและก็รองรับ 5G และสเปคภายในถือว่าครบครันมากๆสำหรับ realme V15 5G ตัวนี้ก็รองรับ 5G แบบ Dual SIM นะครับ ใช้ชิป Dimensity 800U RAM ให้มาสูงสุด8 GB แบตเตอรี่ 4,310 มิลลิแอมมีระบบ fast charge 50 วัตต์ด้วย ส่วนหน้าจอแสดงผลจะใช้หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว มีค่า Touch Sampling Rate 180 Hz นะครับ แล้วก็ฝังกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล ด้านหลังตัวเครื่องก็มีความเงางามนะครับ แล้วก็จะมีการไล่เฉดสี และมีสีพิเศษอย่าง KOI นะครับ กับเฉดสีรุ้งที่ร่วมกับทาง National Treasure และออกแบบโดยศิลปินชื่อดังประกอบไปด้วยสีมงคลของประเทศจีน เหมาะกับการให้เป็นของขวัญช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ด้านหลังก็มีกล้อง 3 ตัว ตัวหลัก 64 ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide และเลนส์ macro สเปคโดยรวม realme V15 5G ตัวนี้ใช้หน้าจอ AMOLED 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีพื้นที่แสดงผล 90.8%แล้วก็หน้าจอครอบด้วยกระจกขอบโค้ง 2.5D นะครับ เป็นหน้าจอ Gorilla Glass ด้วย ตัวชิปเซ็ตใช้ MediaTek Dimensity 800U GPU จะเป็น Mali G57 นะครับ RAM เป็นแบบ LPDDR4X เริ่มต้น6 GB แล้วก็8 GB ROM UFS 2.1 128 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวที่ 1 Ultra Wide 8 ล้าน โครงสร้าง 5 ชิ้นเลนนะครับ f 2.3 กว้าง 119 องศา ตัวที่ 2 เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล โครงสร้าง 6 ชิ้นเลนนะครับ f 1.8 แล้วก็ตัวที่ 3 เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ถ่ายระยะใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตรนะครับ ส่วนกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล f 2.5 แบตเตอรี่ 4,310 มิลลิแอมมีระบบ fast charge 50 วัตต์ Super Dart Charge นะครับ สามารถชาร์จ 0-50%ในเวลาแค่ 18 นาทีนะครับ แล้วก็ชาร์จเต็ม 147 นาที ชาร์จโคตรเร็วเลย ถ้าเทียบกับมือถือในราคานี้นะครับ มาพร้อม Android เวอร์ชัน10 ครอบด้วย realme UI มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอ ระบบเสียง Hi-Res Bluetooth 5.1 แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อใช้ USB Type C realme V15 5G ก็มีให้เลือก 3 สีนะครับ KOI Mirror Lake Blue และ Crescent Silver จะเริ่มขายในจีนอย่างเป็นทางการ 14 มกราคมนี้มี 2 รุ่นย่อย ตัว RAM 6 ROM 128 ราคาประมาณ 6,500 บาท และตัว RAM 8 ROM 128 ราคาประมาณ 9,300 บาท ราคาเปิดตัวค่อนข้างถูกมากนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจในเรทราคานี้รองรับ 5G ด้วย ถ้าเข้ามาขายในบ้านเราด้วยก็น่าจะดีนะครับ แต่คิดว่าน่าจะยากนะครับ ก็ต้องรออีกสักพัก เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ